สถานที่แรกที่เราจะเที่ยววันนี้คืออะไรคะเด็กๆทุ่งกังหันลมบรรยากาศรอบข้างนี่
กังหันลม
วิว เราเห็นป้ายว่ามีรถ เอ ที วี ให้เช่าด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ถ้ามีรถ เอ ที วี ให้เช่าใครจะเป็นคนขับบ้างครับผม
หนู หนู
อ่าทั้งคู่เลยนะลองดูนะคะ มันน่าจะมีของเด็กๆด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่ง เราขับมาที่เขาค้อนี่ เราเจอแต่แหล่งที่พักแบบไม่ขาดสายจริงๆเลย และที่พักทุกที่มันเต็มนี้ไม่อยากจะคิดว่า จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาค้อ ได้จำนวนกี่คนกันแน่ แต่เมืองเขาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากนะคะ นี่วิวแอว
เขา
โอเค
ใน อี ที วี
ที่จอดรถฟิวบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ในอี ที วี ใน อี ที วี
โอ้มีกังหันลมให้ขายเยอะแยะเลย
ใน อี ที วีใน
นี
อี ทีวี
่ โอ้นี่เราว่าเรามาเช้าเลยนะคะ <laughs> ดูรถบนนี้นี่คือทุ่งกังหันลม ของ เราไปหยุดสตาร์ทกันตรงนู้นได้ นี่ บรรยากาศทุ่งกังหันลมลมดีมากเลยค่ะ อ้าวไปขับรถกันต่อไหม
ไม่ทั้งหมดสี่ยี่สิบ
นี่น้องกันขับรถ เอ ที วี ชมทุ่งกังหันลม นี่ ดีลายา โอ้สนุกไหมครับลูก
สนุก
ขับ เอ ทีวีเมื่อกี้
ตรงไปก็จะตายเลยนะเนี่ย
ขับ เอ ที วี เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้น
เหรอคะ
เคยขับครั้งแรกในชีวิต
นี่รถมง
ยังเด็กอะ ตายดีว่ะ
กลับตรงๆนี่ เอาสิลูก น้องกันไปไหนแล้วคราวนี้
ไอ้เหี้ยไปเรียนมาดิแล้วมันแพ้ ยี่เขาเป็นแม่เลย ไม่เป็นไร โอ้หนูขับเร็วสุดเลย ทำไม
นี่พี่ระยา
ไม่อยากเป็นไหม พี่เป็นไหม
ระยาขับเป็น
ยังสิบล้านนี่
วิธีการเก็บรถขึ้นนะฮะ เที่ยว นี่นะคะบรรยากาศ โอเคจ่ายค่าเข้าชมด้วยครับสี่ท่านครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับ
น่ากลัวก็สวย เอ้ยมันไปได้ที่ไปได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาลงก่อนลูก
โอ้โหหนุ่มน้อยของเรามาชื่นชม ดอกไม้สีอะไรครับลูก ม่วงดอกอะไรทราบไหมครับ ไม่รู้อ๋อโอเค เชิญเลยครับ มองกล้องด้วยค่ะ
สอง สองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ อย่าตกอย่าตก
จะตกกันลูก บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะนี่มีบ้านจิ๋วด้วย